ผมจะพามาดูว่าการเฉลิมฉลองของมุสลิมในประเทศไทยเนี่ยเขาฉลองอะไรกันในงานนี้นะฮะงานวันฮารีรายอเราอยู่ที่จังหวัดยะลาที่โลตัสนะฮะ บางวันนี้ขายอะไรครับผม
อ่าเป็นสปาเกตตี้ผัดพริกแห้งกระบาบไก่ แล้วก็จะมีอีกเมนูหนึ่งเป็นสปาเกตตี้ซอสไก่กอและ
ผมอยากกินฝีมือเชฟยิทมานานแล้วทุกคนผมติดตามใน TikTok บิสมิลลาห์สามสองหนึ่ง อร่อยมากเลยโอ้โหความเข้มข้นทุกอย่างเผ็ดปลายๆแล้วก็หอมชีสมากๆทุกคนที่เขาโรยอ่ะร้านอย่างเยอะทุกคนดูนี่มีเชฟมีเชฟฟานด้วยเชฟคนดังทุกคนอันนี้ผม เอฟ ซี เขาซูชิเชฟดีนะฮะร้านนี้คือร้านประจำผมผมชอบเขามากนี่คืออะไรครับเชฟ
หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ ตัวนี้เราท้องแซลมอนครับ กินแล้วละลายในปากปลาไหลญี่ปุ่นครับ
ปลาไหลญี่ปุ่นหอยนิวซีแลนด์ราดด้วยซีฟู้ดของทางร้านสามสองหนึ่ง อืมทั้งหมดเนี่ยราคาแบบถูกมากทุกคนมียำร้านผลไม้พริกเกลือทุกคนกะขอแบบแซ่บๆคำหนึ่งได้ไหมกะ กะนี่กะกะมามาสดักอ่ะ โอเคพริกลาวแล้วก็นี่คืออะไรครับพริกหวาน กะปิแห้งดูกุ้งแห้งดิโอ้โหพ่อแม่พี่น้อง โอ้ กะแต่ว่าอร่อยจริงนะ เอ๊ะกะกะมามาแบบโอเค
ไข่ลาวค่ะ
ขนมไข่น่ากินมากทุกคนหอมหอมมากหอมแบบหอมทั่วงานเลยขอบคุณมากครับ น่ารักมากเดี๋ยวกินน้องนะฮะ ฉ่ำมากทุกคน มาชาอัลลอฮ์ หวานมากครับ <laughs> ไข่ปลาหมึกทุกคนเอ้ยโอ้โหดูน้ำจิ้มนะฮะนี่คือสูตรทางร้านเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด
ว้าวจัดไปบิสมิลลาห์ โอ้โหครับน้ำจิ้มอร่อยมากครับ โอ้โหคนนี่คือร้านที่คนต่อคิวเยอะที่สุดนะน่าจะเป็นร้อยบางสบายดีนะครับผม
โอ้โหอัสสลามุอะลัยกุมนะครับ
บางขายดีมากเลยนะฮะ
อัลฮัมดุลิลละ
นี่คนต่อคิวเป็นร้อยเลยอ่ะทุกคนดูดิ
โอ้ได้เจอตัวจริงด้วยอ่ะ
เอ้ยเคยเคยดูผมด้วยฮะ
ผมไม่ผมไม่ดูบังดีแล้วผมจะดูใคร
โอ้โหบางขายดีนะครับบางขอบคุณมากครับ
ครับ
พิเศษสุดๆนะครับใครมาโลตัสอีทนะฮะหรือว่าที่ศูนย์อาหารของเขาเนี่ยคือเราซื้อบัตรแบบไม่แลกคืนคือเราจ่ายแค่หนึ่งร้อยบาทแต่เราได้เงินเป็นแบบหนึ่งร้อยยี่สิบบาทคือเป็นช่วงนี้เท่านั้นนะฮะแล้วก็แน่นอนนะครับโลตัสขอร่วมเฉลิมฉลองด้วยการจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนเท่านั้นนะครับ
และนี่ก็เป็นไอเดียของขวัญที่ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนในเทศกาลฮารีรายอนี้ อย่าลืมแวะไปที่โลตัสนะครับ มี gift set สวยๆ หลากหลายให้เลือก เหมาะสำหรับให้คนพิเศษของทุกคนนะครับในเทศกาลพิเศษแบบนี้
นี่นะครับงานเทศกาลเซลามัตฮารีรายออิดิลฟิตรีมีเชฟยิดมีเชฟฟานแล้วก็มีหมี่คุกนะครับทุกคนของพี่ปูคือเป็นอะไรที่แบบเยอะมากทุกคนอย่าลืมมากันนะครับจนถึงวันที่ เจ็ด เมษายนเท่านั้นครับ